อีก ปัญหานี้ส่อเค้ารุนแรงกันมากขึ้นนะคะ มีการคาดการณ์กันว่าปีหน้านี้เราอาจจะมีคนตกงานแตะไปถึง 3 ล้านคนเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวพูดคุยกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัย ติดตามปัญหานี้มาโดยตลอดค่ะ คุณวชิรวิทย์คะตัวเลข 3 ล้านนี่ไม่เคยปรากฏมาเลยนะในเมืองไทยค่ะ
ครับ
คราวนี้ถ้าเป็นแบบนี้การฟื้นตัวของไทยนี่ดูท่าจะลำบากมากขึ้นหรือเปล่า
ลำบากมากเลยทีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะชอบพูดกันว่าให้กอดงานประจำเอาไว้แน่นๆซึ่งไอ้คำนี้ครับเป็นแสดงถึงความกังวลของคนในสังคมแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยการจากการประเมินเนี่ยนะฮะเราอาจจะได้เห็นตัวเลขที่แบบ
ค่ะ
big surprise เลยว่าสิ้นปีนี้อาจจะได้เห็นตัวเลขคนตกงานพุ่งไปแตะถึง3ล้านคนจริงๆนะครับ
จริงๆแล้วคำว่ากอดงานนี่คือเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดกันแน่
จะวิเคราะห์ให้ฟังว่าไอ้คำว่ากอดงานประจำจริงๆแล้วก็อาจจะต้องเสี่ยงที่จะตกไอ้งานประจำนี่แหละเสี่ยงจะตกงานอีกด้วยหรือไม่
ค่ะ
นะครับถ้าไปดูตัวเลขเลยนะครับคุณผู้ชมมีตารางให้คุณผู้ชมดูเลยว่าปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ต้นปี 2563 เราจะมีกำลังแรงงานที่อยู่ในภาคการผลิตอยู่ทั้งหมดประมาณ37ล้านคนครับในจำนวน37ล้านคนเนี่ยผ่านไป6เดือนหรือเรียกกันภาษาทางเศรษฐกิจคือ2ไตรมาสนับตั้งแต่เดือน มกราคมมาจนถึงมิถุนายนเนี่ยมีคนตกงานไปแล้วนะครับถึง 740,000 คนแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจที่บอกว่าผู้มีงานประจำแต่ไม่ได้ทำงานคนกลุ่มนี้มีเยอะมากเลยนะครับไอ้ผู้มีงานประจำไม่มีแต่ว่าไม่ได้ทำงานเนี่ยมีถึง 2.5 ล้านคนทีนี้เอาตัวเลขมาบวกกันนะครับเอาตัวเลขคนที่ตกงานจริงๆ 700,000 กว่าคนมาบวกกับผู้ที่มีงานประจำแต่ไม่ได้ทำงานอีก2ล้านกว่าคนก็จะได้ตัวเลขมา ว่า3ล้านกว่าคนเนี่ยแหละครับก็คือคาดว่าจะมีผู้ที่เสี่ยงตกงานในสิ้นปีนี้ถึง 3.2 ล้านคนเลยทีเดียวตัวเลขนี้แหละครับก็คือเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องวิตกกังวลกันแล้วถ้าเอาตัวเลข3ล้านกว่าคนมาคำนวณดูแล้วจะคิดเป็น 8% ของกำลังแรงงานทั้งหมดเลยนะครับที่กำลังจะเสี่ยงตกงานเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยแล้วก็ถือว่ามากเมื่อเทียบกับวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี 2540 ด้วยเหมือนกันนะครับ มาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วบุคคลที่มีงานประจำแต่ไม่ได้ทำงานเป็นใครผมลงไปพูดคุยกับพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองพัทยานะครับพวกเขาจะมีชีวิตที่เสี่ยงอยู่บนเส้นด้ายมากน้อยแค่ไหนติดตามจากรายงานครับ เมืองพัทยาวันนี้ไม่คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติเหมือนเคย ร้านค้าริมถนนหน้าชายหาดทยอยปิดตัวลง แม้รัฐบาลประกาศผ่อนปลนการดำเนินธุรกิจแต่สัญญาณของการฟื้นตัวก็ยังไม่กลับมา เหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพนักงานภาคบริการจำนวนมากที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจการท่องเที่ยว ธนายุทธบัวลอยเป็นพนักงานเสิร์ฟโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา 6 เดือนแล้วที่เขารับเงินเดือนเพียงครึ่งเดียวซึ่งไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับทั้งค่างวดผ่อนรถและค่าเช่าบ้าน สิ่งที่เขาต้องการคือยอมให้นายจ้างจ้างออกโดยจ่ายชดเชยตามกฎหมายเพื่อขอรับเงินก้อนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่นายจ้างไม่ยอมจ้างออกยังคงจ่ายเงินเดือนเพียงครึ่งเดียวบีบให้พนักงานลาออกโดยสมัครใจเพราะไม่ต้องการจ่ายชดเชย
แย่ไปกว่านั้นคือแบบว่า คือเกี่ยวกับพวกนายจ้างเราอะไรเงี้ยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นงานแรกเงี้ยผมค่อนข้างคาดหวังกับงานแบบนี้มากคือผมเพิ่งจบมาเงี้ย แล้วเป็นงานแรกที่ผมเพิ่งได้ทำ แล้วพอมาเจอช่วงสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนแย่ตั้งแต่เริ่มทำเลยมันก็เลยรู้สึกแบบว่าทุกอย่างมันก็เลยดาวน์หมดเลย
ทุกวันนี้ธนายุทธหารายได้เสริมด้วยการขับแกร็บไบค์พร้อมทนอยู่ไปด้วยความหวังว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น และยังอยากอยู่ในเมืองพัทยาต่อไป หากต้องออกจากงานเขาพร้อมที่จะเป็นฟรีแลนซ์รับจ้างเป็นครั้งๆเพราะยังเห็นโอกาสมากกว่าการกลับบ้านเพราะไม่มีทักษะการเป็นเกษตรกร นอกจากธนายุทธยังมีพนักงานคนอื่นในโรงแรมเดียวกันที่เผชิญปัญหาไม่ต่างกันโดยได้ยื่นร้องต่อกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานซึ่งจนถึงวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
คือตัวนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะอยากได้เพื่อเราจะมาวางแผนอะไรเราได้ ถ้าเราได้เงินตรงนี้มาปุ๊บเราก็จะมานั่งดูแล้วว่าเราจะรอให้ฟื้นตัว เอาใช้เงินที่มีอยู่เนี่ยประทังชีวิตไปพอมันฟื้นตัวแล้วเรากลับไปหาสมัครงานด้านที่เราถนัดคือด้านโรงแรมต่อไหมหรือว่าเราจะเอาเงินก้อนเนี่ยกลับไปบ้านนอกไปหาทำไร่ทำนาทำสวนอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเรามากมีทางเลือกให้กับเรามากขึ้นนะครับในส่วนถ้าเราได้เงินตรงนี้มาเนี่ย
พนักงานโรงแรมทั้งสองคนยืนยันว่าพร้อมรับความเสี่ยงที่จะตกงานขอเพียงได้เงินชดเชยตามกฎหมายเพื่อนำไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอาชีพอื่นและขอความเป็นธรรมจากนายจ้างไม่เอาเปรียบพนักงานด้วยการบีบให้ลาออกเองซึ่งจะทำให้เสียผลประโยชน์หลายอย่างจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐ ตัวอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่เป็นพนักงานโรงแรมนะครับแล้วก็พนักงานโรงแรมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ในภาคบริการถ้าเราจะมาดูนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับอันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยมันส่งผลไปทั่วทุกหัวระแหงเลยนะครับแบ่งแยกภาคแรงงานออกเป็นหลายๆภาคเดี๋ยวจะมีตารางให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าแต่ละภาคมีจำนวนคนอยู่ในภาคแต่ละภาคนั้นเท่าไหร่แล้วก็ได้รับผลกระทบหรือว่ามีจำนวนหรือว่าตำแหน่งงานที่ลดลงไปเท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับว่าภาคการเกษตรเนี่ยนะครับจะมีแรงงานอยู่ทั้งหมดเกือบ11มากกว่า 11 ล้านคนจำนวนนี้นะครับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยทำให้มี แต่แรงงานภาคการเกษตรนั้นลดลงไปถึง 0.3% ในขณะที่มาดูที่ภาคอุตสาหกรรมนะครับในจำนวนของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีคนอยู่ในระบบนี้อยู่6,200,000 คนก็ลดลงไป 4% นะครับแล้วก็อีกภาคหนึ่งคือภาคอุตสาหกรรมการผลิตก็มีจำนวนคน 6 ล้านคน ส่วนนี้ลดลงไป 4.4% ในขณะที่ภาคบริการซึ่งเป็นภาคที่มีแรงงานมากที่สุดนะครับเป็นกลุ่มใหญ่มากที่สุดก็คือ 19 ล้านคนจำนวนนี้ลดไป 1.8% 1.8% เนี่ยคิดเป็น 300,000 กว่าคนนะครับถ้าเอาตัวเลขการจ้างงานที่ลดลงในทุกภาคแรงงานมาบวกกันก็จะคิดเป็นการจ้างงานที่หายไป 640,000 กว่าคนนี่เป็นตัวเลขการวิเคราะห์จาก TDRI นะครับแล้วไอ้ตัวเลข 600,000 กว่าคนนั่นแหละครับที่กำลังจะตกงานเป็นตัวเลขของคนที่จำเป็นต้องเปลี่ยนอาชีพนะครับซึ่งนักวิชาการด้าน TDRI ก็ระบุนะครับว่ามี2ทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ตกงานก็คือไม่ไปทำเกษตรก็กลับบ้านไปเป็นฟรีแลนซ์ครับนักวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานจาก TDRI ก็ประเมินว่า2ทางเลือกนะครับสำหรับแรงงานที่หลุดออกนอกระบบในขณะนี้ก็คือกลับไปสู่ภาคการเกษตรและการแปรรูปอาหารหรือไม่ก็หันไปรับจ้างพาร์ทไทม์หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ครับ เขายกตัวอย่างอย่างธุรกิจการบินไทยนะครับที่ไม่สามารถขึ้นบินได้ทุกวันนี้ก็ต้องปรับตัวด้วยการขายปาท่องโก๋สังขยารวมไปถึงเปิดภัตตาคารเพื่อความอยู่รอดส่วนภาคการเกษตรที่ว่าจะมีแรงงานกลับไปสู่ภาคนี้รัฐบาลนะครับจำเป็นต้องให้ความรู้ส่งเสริมด้านการตลาดการแปรรูปแล้วก็หาตลาดส่งออกด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้คนเหล่านี้มีรายได้เพิ่มดร.ยงยุทธบอกด้วยนะครับว่าแนวโน้มการจ้างงานในอนาคตจะเป็นลักษณะการจ้างงานเป็นครั้งเป็นคราวหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นั่นเองแล้วก็แต่ว่าการจ้างงานในลักษณะนี้ยังไม่มีกฎหมายควบคุมอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นจึงมีข้อเสนอไปสู่กระทรวงแรงงานนะครับว่าจำเป็นต้องเร่งผลักดันกฎหมายเพื่อรองรับแรงงานนอกระบบซึ่งจะมีแรงงานกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
ภาคบริการบางส่วนเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพ เพราะว่า เขาเนี่ย อายุการจะมากแล้ว การที่มีโควิดไปเที่ยวนี้ เขาไม่สามารถจะกลับมาทำงานในตำแหน่งเดิมได้แล้ว เพราะมาสมัครใหม่ส่วนมากแล้วสถานประกอบการก็จะรับคนในเงินเดือนที่เป็นเงินเดือนตั้งต้น นั้นคนเก่าเขาจะไม่มาปั๊บเขาต้องเปลี่ยนอาชีพ ซึ่งคนจำนวนนี้เป็นจำนวนที่ค่อนข้างมาก เป็นอีกหลายล้านคนที่อยู่ในช่วงวัยที่เกิน อาจจะ 45 ขึ้นไป 50 ขึ้นไปต่างๆพวกนี้ ส่วนมากผันไปสู่ ข้างนอกไปทำงานอิสระ
จริงๆแล้วนะครับวิกฤตการตกงานเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอยู่แล้วจากเทคโนโลยีที่ปั่นป่วนหรือว่า disruption แต่ก็ถูกซ้ำเติมจากโควิด -19 นะครับปัญหาการจ้างงานเป็นปัญหาที่รัฐบาลพยายามที่จะแก้ไขเพราะว่าถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาการจ้างงานได้นะครับจะส่งผลกระทบต่อไปเป็นลูกโซ่เมื่อไม่มีงานทำก็จะเกิดการค้างชำระหนี้หนี้ครัวเรือนก็จะพุ่งสูงขึ้นเมื่อหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงขึ้นแล้วนะครับก็จะไปกระทบกำลังซื้อของผู้คนเมื่อผู้คนไม่มีกำลังซื้อแน่นอนจะไปกระทบต่อระบบเศรษฐกิจทั้งระบบเลยทีเดียวครับคุณบุษรินต้องจับตาดูว่ารัฐบาลจะแก้ไข เรื่องปากท้องอย่างครบวงจรนี้ได้อย่างไรครับ
อย่างที่บอกว่าปรากฏการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมาตรการที่เคยใช้ก็อาจจะใช้ไม่ได้ 100% อาจจะต้องมาดูว่าจะปรับยังไงทั้งระยะเร่งด่วนแล้วก็ระยะยาวด้วยช่วงนี้ขอบคุณคุณวชิรวิทย์นะคะคุณผู้ชมคะนอกจากประเด็นแรงงานแล้วก็ประเด็นเรื่องของคนตกงานที่เป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนอกสภาด้วยที่อาจจะต้องจับตาเพราะว่าเย็นนี้กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะประชา
ครับ